คราวนี้จะมาพับเป็นนี่
ค่ะ
กังหันลมแบบนี้นะคะ แต่หมุนไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมขอทำด้วยนะครับ
วิธีการทำนะคะใช้กระดาษนี่แล้วก็พับค่ะให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษ เทป แล้วที่สำคัญเลยก็ เอาใกล้ๆอ่ะ แล้วที่สำคัญก็คือกรรไกรนะคะ เพราะว่าต้องการตัดนะคะ กรรไกรมา ถ้าเป็นบรรทัดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะกรรไกรสีฟ้า แล้วก็อย่างแรก ตัดก่อนเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตอนกลางคืนแล้ว กับว่าจะพับอันเนี้ยไปขายของเล่น นี่ไม่ใช่หรอก เราพับกันได้ประมาณเท่านี้แล้วค่ะ
บูม
ใช้เป็นกระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ
นี้ บูม
พับได้เป็นอย่างนี้แหละ
ฝึกเองกับพี่ก่อน
นี่นะคะเราต้องพับกันอย่างนี้แล้วก็พับอย่างนี้ค่ะ
ฝึกกูจะทำเลย
พับไปอีกด้านหนึ่งอย่างนี้นะคะ บุ๋มตั้งกล้องให้พี่หน่อย
วางเลยวาง
วางอย่างนี้ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมตัว X อย่างนี้ แล้วก็พับอย่างนี้ค่ะ พับให้รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องรีบหน่อย นี่ค่ะ พอพับเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นลายมุมแฉกอย่างนี้ แล้วก็ตัดอย่างนี้ไปค่ะ ตัดงอตรงนี้เลย
ไม่ ตัดทิ้งได้ปะ
ได้ จะทำเป็นลายอะไรก็ได้นะคะตรงนี้ เพราะว่า เราแค่ต้องให้มันถึงตรงรูเองนะคะ
ไม่มี กวนไม่ต้องมากวนพี่นะ
นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นรูตรงกลางอย่างนี้นะคะ อืม ได้ ต่อไปค่ะ พับเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัดตรงนี้
แพ้มน้ำไงก็วะ
เอากรรไกรตัดเข้าไป
จากนี้
ตัดแค่ตรงนี้แต่ว่าอย่าให้โดนนะคะ ไม่งั้นมันจะขาดแต่ว่า
ตะไคร้ตะไคร้
นี่ค่ะ แล้วก็พับอีกรอบนึงตรงนี้ อย่าพึ่ง พี่พับก่อน แล้วก็พับตรงนี้ค่ะ ชึบอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็พับไปเลย พับด้านในก่อนก็ได้อย่างนี้ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่โดน ถ้ากระโดดตรงนี้ แล้วก็พับอย่างนี้อีกรอบ เนี่ยไม่ได้
ต้องตัดตัดนี้ก่อนนะ
ต้องใช้อีกอันหนึ่งตรงนี้ อันนี้ เอียงเอียง อ่ะอาจจะถ่ายละ
ก็ตัดไปแล้วไปต้องดูตรงนี้
ชเวบ ก็ได้เป็นอย่างนี้แหละ เทป
ว้าวพูดแล้ว
ดึงออกมาสองอัน จิบ แตะลงไปตรงกลาง แตะให้เป็นตัว X
เอามาทำนี้ก็ได้
อ่ะ
ติดกันเลย
โอ้ยไม่เอา
ที่เรา
นี่เสร็จแล้ว แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย